จะเดิน
คนเดียวก็กลัวจะเหงาทางมันไกลๆไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่มีอะไรกันเลยจริง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่มาใช่อะไรเร็ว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 
อยาก
ได้ยินเสียงอยากเจอหน้าเขา
อยากเข้าไปทักทาย
อยากบอกความในให้รู้
ทุกสิ่งแต่เราเป็นผู้หญิง
ไม่ใช่ผู้ชาย
ไม่ใช่ผู้ชายมา
ทำได้เพียงแค่ทำ
ใจความรักฉันหลุดลอยไปสุดสาย
ตา โอ้ใจ
เอ้ยทำไมหัวใจ
ไม่อยากจะ
เรื่องเดินมา
เฮ้ยไปช่วยกันเลย
แค่พูดว่า
ไม่ไม่ก็ไม่ต้องเหนื่อยให้เปลืองเวล
ลา อย่างนี้ไม่ยาก
เราก็นึกว่ามัน
ไม่ยากหรอก
ไม่ยากหรอกมา
คนอื่นบ้างสิ
ถ้าเป็นควันไฟถึงจะบางเบาหักเข้าในตา
เราคงจะทำให้เสีย
น้ำตา
บอกละควัน
บอกละควัน
ร่างกาย
ต้องการคาเฟอีนใช่ไหม
ยังไงดี
คาเฟอีน
คาเฟอีน
แต่ชีวิตจริง
ติดดิน
แลกตังค่าตัวพอกิน
เป็นศิลปินแก่จน
ดาวเต้นมอ
ต้นลูกหลานคนจนชาว
ดาวเต้น
ดาวเต้นบอต้น
ไปไปเร็วไปเร็ว
เร็วๆพูดเลย
ที่จะยืนกับเธอต่อไปแล้วพบสิ่งใหม่
ดีๆขอมือ
เธอหน่อย
ขอมือเธอหน่อย
ขอมือเธอหน่อย
ดีจังเลยอ่ะ
เมื่อเธอโทรหา
แค่นี้อยากจะรู้
ว่าเธอเป็นเป็นเช่นไร
ไม่ต้องรับสายเธอ
ทำไมนะไม่ต้อง
แค่คนโทรผิดแค่คน
แค่คนโทรผิด
เก่งมากเลย
เราคง
แค่เซ็งจับใจเจ้ากรรม
ก็เราไม่รู้ตัว
Loving you
too much so much
Too much so much
ไรนะ
Love you
Too much so much
Too much so much very much
ถูกอ้าวโอเคได้
Much so much
จะเจอคน
ที่เขาจริง
ใจยังคอยบอก
หมดเวลา โอ้โห ตะกี้เหมือนดูหนังมาเวล ความเร็วที่แพทวิ่งขึ้นวิ่งลงกล้องแทบจับไม่ทัน
ใช่แพทมองแบบ นี่มันคือ The Flash
The Flash
เมื่อกี้ถามแพทคำเดียว
เออ
มาไหมอ่ะมาไหมอ่ะ ได้มาเปล่า
เขาส้นสูงนะ
เขา เขาส้นสูงแล้วเขาหลอกล่อฝั่งนู้นอยู่
ค่าตัวเนี่ยค่าตัวเนี่ยได้เท่าไหร่โอนให้คนละสองพัน
ทีมของคุณไอวี่นะครับได้ไปทั้งหมดสิบเพลง